สบายดี สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขน ห้วยยาง มื้อนี้สาวขน ห้วยยางก็อยู่โฮงเฮียนหลัก 35 เนาะ มาแบบหน้าสดๆ เลยมื้อนี้ มาเอาน้องสาวปิงเนาะ นางล่าเพิ่นบ่สบาย มาก็มากับสาวปิงเนาะ
สบายดี สวัสดี
กะสิพานางล่าไปหาหมอเนาะ น้องสาวของสาวปิงหั้นแหละ กะสิพาเพิ่นไปหาหมอ ก็อยู่โฮงเฮียนหลัก 35 เนาะ บรรยากาศตอนค่ำๆ เพิ่นบ่สำบายเนาะ เลยมาเอา ปกติเพิ่นขับรถมาเองเนาะ แต่อันนี้ก็แบบเพิ่นขับรถก็หนักๆ หัวนะ แบบคนเฮาบ่สบายเนาะ ก็สิพาเพิ่นไปหาหมอ ก็ไปเบิ่งตอนสาวขนไปโฮงหมอพู้นแหละเนาะ ก่อนสิไปหาหมอก็สาวขนก็สิพามาเบิ่งโฮงเฮียน อยู่โฮงเฮียน มศ หลัก 35 เนาะ โฮงเฮียนอยู่ฝั่งลาวเนาะ ว่าเป็นแนวใด
โฮงเฮียนที่พวกเฮาเคยมาเฮียนนำกันหั้นแหละ
โฮงเฮียนสาวปิงเคยมาเฮียนเนาะ สาวขนก็สิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ มันก็เป็นโฮงเฮียน ม.1 เนาะ สาวขนก็สิพามาเบิ่ง ย่างเบิ่งเลาะได้เลย แบบโฮงเฮียน ม.1 มันก็สิมีสี่ห้องเนาะ อันนี้ก็เป็นโฮงเฮียน ม.2 เป็นชั้นไผชั้นลาวเนาะ อันนี้ก็เป็น ม.3 โฮงเฮียนหลัก 3 สองชั้น โฮงเฮียนบ้านหลัก 35 ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ สาวขนมาเอานางล่าก็เลยมาพามาเบิ่งโฮงเฮียนเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่สบาย ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ โฮงเฮียนก็ได้ สาวขนก็สิพานางล่าไปหาหมอเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันเลยว่าเพิ่นสิเบิดจักพันเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่เนาะก็ฮอดบ่อนหาหมอแล้ว โฮงหมอเนาะ โฮงเฮือนหมอหั้นแหละ สาวล่ากับสาวปิงเพิ่นก็เข้าไปในเนาะ น้องล่า น้องของสาวปิง ก็มากับน้องนาย แล้วก็น้องล่า น้องปิงเนาะ สาวปิงเพิ่นก็ น้องสาวปิงอันเป็นไข้หั้นก็ได้ น้องล่าเนาะ ชื่อเพิ่น เพิ่นบ่สบายเนาะ อยู่โฮงเฮียน ก็เลยไปเอา สาวขนก็สิพาย่างเลาะบรรยากาศเนาะ ต้นไม้ บรรยากาศดีเนาะ งาม สาวขนสิพาย่างเลาะเนาะ ถ้าผู้เพิ่นออกมาหั้นแหละ เฮือนท่านหมอก็มีแต่ต้นไม้งามๆ เนาะ เตยหอม จักกกอีสังนี่สาวขนก็บ่ฮู้เนาะ ต้นไม้หลายขนาด ต้นหยังเด้นี่ งามอีหลี เป็นสี ใบลาย หลายๆ สี <laughs> สาวขนก็อยู่เฮือนเนาะ มันแต่ก็น้องล่าเพิ่นโทรหาสาวปิงเนาะว่าเอื้อยเราบ่สบายเนาะ เพิ่นก็ให้มาเอา สาวขนก็มากับสาวปิงเนาะ เพราะเพิ่นขับรถบ่ได้หั้นแหละ แบบเราบ่สบายหั้นนะ บรรยากาศดีงามอยู่เฮือนท่านหมอ อันนั้นฝั่งนั้นก็สิเป็นแบบบ่อนร้านเพิ่นขายต้นไม้เนาะ บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ ทางหน้าก็เป็นบ่อนเพิ่นขายต้นไม้ คันข้ามรั้วไปอีกก็ได้เนาะ สาวขนก็สิพาเบิ่งแต่ในนี้ เป็นฝั่งนั้นไปผัดขายที่นอน แล้วก็เตียงโต๊ะแม่นหยังไม้เนาะ ไม้เฮ็ดเรือน ที่นอนสวยๆ สิเข้าไปนั่งถ่าอยู่ในนำกันเนาะ หน้าสดสด สีส้มก็เฮ็ดเหม่อเลยเนาะ จักคือคนเป็นหยังนี่แหละ หน้าสดขนาด ออกสินั่งถ่าเนาะ
เข้าไปซักยา เข้าไปกวด
เข้าไปกวดหั้นแหละ
ซักยาเลย เฮ็ด
เฮาก็สินั่งถ่าเนาะ เป็นอะไรนาง ซักยา เพิ่นออกมาแล้วเนาะ ซักยา ก็ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเบิดเงินเท่าใดเนาะ สาวปิงก็บ่ได้ถือฮอดเงินมา บ่ได้ฮู้ว่าสิมาหาหมอ
สิได้รับเงินสาวขนแหละ
สาวขนก็บ่มีฮอดเงินเนาะ ก็สิแบบพอทุเลาอยู่ดอก ถ้าเบิ่งหั้นแหละว่าสิเบิดเท่าใดเนาะ สาวขนก็มีเงิน 100,000 กีบเนาะ ถือมาติดโต
จึงกินเนาะ
ตอนนี้เนาะก็จ่ายเงินแล้วแล้ว ก็ได้ยามาส่ำนี้เนาะ ไข้หวัดน้อยหั้นแหละ ก็พอดีเบิด 50,000 กีบเนาะ สาวปิงเพิ่นก็มีเงิน 50,000 กีบ ก็พอดีเบิดเลยเนาะ คันว่าน้ำมันรถเบิดก็คือสิได้โย่ เพิ่นก็มีเงินแบบในมี 50 หั้นแหละ <laughs> คันน้ำมันรถเบิดก็เพิ่นสิโย่เอาเนาะ กับน้องนายหั้นแหละ
บ่ได้คิดเด้ว่าสิได้
นั่งกับ ขึ้นมากับนางล่าเนาะ น้องล่า ไปนะปะ เฮาก็สิพากันเมือแหละเนาะ มาเอาน้องล่าเพิ่นบ่สบายเนาะ ก็สิพากันเมือ ตอนนี้เนาะ สาวขนก็มาฮอดเฮือนสาวปิงแล้ว สาวขนก็สิพามาเบิ่งเฮือนสาวปิงเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเฮือนสาวปิงเลยเนาะ สิพาไปเบิ่งสวนครัวเฮือนเพิ่นพร้อม อันนี้ก็สิเป็นเฮือนไผของเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นบ่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮือนไผของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นแต่ก็ยังบ่แล้ว เฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นหากะมา สาวปิงก็หากะมาฮอด สาวขนฮอดก่อนเนาะ เพราะเพิ่นเอารถเพิ่น อันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะ นางล่าเพิ่นก็เป็นไข้ เพิ่นก็เมื่อยเนาะ สาวขนก็สิพาย่างเบิ่งเฮือนเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมีสวนครัวเนาะ อยู่หลังเฮือนเพิ่น ต้นไม้เฮือนเพิ่น เฮือนสาวปิง เพิ่นก็ยังบ่มีห้องน้ำดอกเฮือนเพิ่นเนาะ เพราะดินเป็นโล่งไปเลย เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วสวนเนาะ คันว่าบัดมีห้องน้ำเพิ่นก็คือสิบ่มีสวนครัวแบบซี้ เพราะว่าเป็นเดิ่น ตัวนี้แบบเดิ่นไว้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดสวนใส่ เฮือนเพิ่นก็มีหมากเล่น ผักเสริมก็มี สวนครัวเพิ่นเนาะ คักอีหลี ต้นหมากพริกกำลังสิหมากเนาะ ต้นมะเขือใหญ่ ใหญ่คักอีหลี แต่ยังบ่ได้หมาก เบิ่งใบคือสิหมากใหญ่คัก งาม กำลังสิหมาก คือสิหน่วยใหญ่ ต้นกล้วยก็มีต้นเดียว มีต้นหมากถั่วพร้อมเนาะ สวนเฮือนเพิ่น ต้นดอกไม้ งามอีหลี มีแต่มะเขือเนาะหลายกว่า หากแต่มีแต่กกหั้นแหละยังบ่ได้หมาก ผักขาวทอง หากะมาฮอด เพิ่นกะ เฮือนเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ เฮือนสาวปิงก็ได้ อยู่เฮือนแบบเฮือนไม้ แต่ก็เฮือนดินก่อก็ยังบ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นก็อยู่ตารางเฮือนเพิ่นพู้นแหละ ฮ้อนแดด ไปเอาน้องสาวปิง เพิ่นบ่สบายเนาะ มื้อนี้ก็ได้ บ่ได้มีหยังหลาย สาวขนก็มื้อนี้ ไปโฮงเฮียนหลัก 35 เนาะ ไปเอาน้องสาวปิง เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดี สวัสดี